สวัสดีค่ะทุกคนที่เห็นอยู่ข้างหลังตรงเนี้ยไม่ใช่ไม้ปลอมนะคะ แต่เป็นไม้จริงที่ผ่านกระบวนการคงสภาพพิเศษ ไม่ต้องให้น้ำไม่ต้องให้แสงมาดูกันค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยเรียกว่า Preserved GreenWall ค่ะ
ตอนนี้พัมมาอยู่ที่อนันตราสยามโฮเทล โรงแรมหรูใจกลางกรุงเทพ ที่โอบล้อมไปด้วยพื้นที่สีเขียวอันร่มรื่น ซึ่งที่นี่ได้มีการติดตั้ง Preserved GreenWall ของ Zillion ด้วยค่ะ บอกเลยว่าสวยมากๆ ไปดูกัน
ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ เป็นไม้จริงที่ผ่านกระบวนการคงสภาพพิเศษ ด้วยวิธีการธรรมชาติ 100%ทำให้ยังดูมีสีสันสดใส มีชีวิตชีวา และก็ยังคงความชุ่มชื้นอยู่ค่ะ
ที่สำคัญคือไม่ต้องรดน้ำ ไม่ต้องตัดแต่ง ไม่ต้องดูแลรายวัน ช่วยลดค่า maintenance ซึ่งติดตั้งได้ง่าย ใช้เวลาน้อย แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ติดตั้งโดยทีมงานมืออาชีพของ Zillion งานเนียบๆแน่นอนค่ะ เพียงเท่านี้ Preserved GreenWall ของ Zillion ก็เสร็จเรียบร้อย สวยมากๆเลยค่ะ
สำหรับใครที่อยากมีผนังสีเขียว Preserved GreenWall แบบนี้ ติดต่อมาได้ที่ Zillion Innovation ได้เลยค่ะ